การเข้ามาเป็นครีเอเตอร์หรือว่าการเข้ามาเป็นบุคคลสาธารณะนะครับ เฮาต้องอ่า มีใจนะครับมีใจเป็นสาธารณะนำนะครับ แน่นอนล่ะทุกคนก็ต้องการเข้ามานะครับเพื่อว่าอยากสิมีรายได้หรือว่าเพื่ออยากสิหาเงินพิเศษนะครับแต่ว่าสำหรับตัวผมนั่นนะครับผมเข้ามานะครับก็คือเข้ามาเพื่อว่า อยากแชร์อยากแชร์ประสบการณ์อยากเล่าเรื่องเล่าหรือว่าอยาก อ่า แนะนำ หรือว่า ถ่ายทอดความคิดทัศนคติของตัวเองนี่นะให้กับ โลกโซเชียลหรือว่าให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ ผมนะครับบ่ได้เน้นในเรื่องของรายได้นะครับถ้าได้ก็ดีนะครับแต่ว่า เงินในอากาศมันเป็นเงินส่วนเกินในชีวิตของผมนะครับชีวิตจริงผมก็มีเงินอยู่แล้วนะครับก็มีรายได้เป็นประจำอยู่แล้วก็มีการมีงานเฮ็ดประจำอยู่แล้วนะครับมีเงินมีทองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อ่าพยายามนะครับสู้ๆนะครับในการดำเนินชีวิตในการทำมาหากินในการทำกงทำงานนะครับให้มีชีวิตที่ดีๆนะครับเด้อสวัสดีครับ